โรงเรียนบ้านซาตมงคลวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งแปด หมู่ที่ สิบ ตำบลระเวียง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง โรงเรียนบ้านซาตมงคลวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายการสอนจำนวน สิบห้า คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน และนักการภารโรง สอง คน โดยมีนายมนเทียน นาเจริญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ซึ่งประกอบด้วย ทักษะ สาม อาร์ ได้แก่ อาร์ หนึ่ง Reading อ่านออก อาร์ สอง Writing เขียนได้ อาร์ สาม Arithmetic คิดเลขเป็น ทักษะ แปด ซี ได้แก่ ซี หนึ่ง Critical Thinking and Problem Solving ทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา ซี สอง Creativity and Innovation ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ซี สาม Cross Cultural Understanding ทักษะด้านความเข้าใจความต่างวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์ ซี สี่ Collaboration Teamwork and Leadership ทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ ซี ห้า Communication Information and Media Literacy ทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศ และรู้เท่าทันสื่อ ซี หก Computing and ไอ ซี ที Literacy ทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ซี เจ็ด Career and Learning Skills ทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ ซี แปด Compassion มีความเมตตากรุณา มีคุณธรรม และมีระเบียบวินัย ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี โรงเรียนบ้านซาตมงคลวิทยา ได้จัดกิจกรรมผ่านการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน บูรณาการอยู่ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และในทุกระดับชั้นการเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ซึ่งถือเป็นวิชาพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้ในสาระการเรียนรู้อื่นๆ เพราะผู้สอนมีความเชื่อว่าหากผู้มีทักษะ สาม อาร์ อันประกอบด้วย การอ่านออก เขียนได้ และคิดเป็นแล้ว นักเรียนก็จะมีความรู้ความสามารถในการต่อยอดเพื่อเรียนรู้ในวิชาอื่นๆได้เป็นอย่างดี โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้นั้น ครูผู้สอนจะออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ และมีความสนใจในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ ครูผู้สอนก็จะใช้วิธีการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ให้นักเรียนรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเรียน โรงเรียนบ้านซาตมงคลวิทยา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง และอนุบาลปีที่สาม ครูประจำชั้นรับผิดชอบดูแล ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จะเป็นการสอนแบบมีคุณครูประจำชั้นเป็นผู้ดูแล รับผิดชอบนักเรียนเกือบทุกสาระการเรียนรู้ ยกเว้นวิชาคอมพิวเตอร์ ที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้กับคุณครูที่มีความสามารถโดยตรงเป็นครูผู้สอนสำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จะเป็นการสอนแบบเวียน โดยครูที่ตรงวิชาเอกและตรงความถนัดครูประจำชั้นทุกคนก็จะช่วยกำกับดูแลนักเรียนในการฝึกฝนการอ่าน การเขียน และการคิดเลขของนักเรียนด้วย เพื่อทักษะเหล่านี้ถือเป็นทักษะพื้นฐาน มีความจำเป็นในการเรียนรู้ในทุกๆวิชาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโรงเรียนบ้านซาตมงคลวิทยา พบว่านักเรียนประสบปัญหาเกี่ยวกับการอ่าน เขียน และการคิดเลข ทางโรงเรียนจึงได้ตัดสินใจพัฒนานวัตกรรม เพื่อที่จะพัฒนาทักษะการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ให้กับนักเรียนทั้งระบบ เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะ แปด ซี ต่อไปทักษะ แปด ซี ที่โรงเรียนเน้นพัฒนาเพื่อให้เกิดกับผู้เรียนทุกคนคือ ซี หนึ่ง Critical Thinking and Problem Solving ทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะในการแก้ปัญหา ซี สี่ Collaboration Teamwork and Leadership ทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำ และ ซี แปด Compassion มีความเมตตากรุณา มีคุณธรรม และมีระเบียบวินัย นวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ของโรงเรียนบ้านซาดมงคลวิทยา คือ ชุดพัฒนาทักษะความสามารถในการอ่าน การเขียน และคิดเลขด้วยหนังสือเล่มเล็กเด็กหรรษา โดยใช้กระบวนการซาดโมเดลซึ่งแยกเป็นระดับชั้น และครูผู้สอนแต่ละระดับชั้น จะดำเนินการสร้างหนังสือเล่มเล็ก เพื่อฝึกทักษะการอ่าน และการเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และการคิดเลข แล้วมอบให้กับนักเรียนทุกคน เพื่อนำไปอ่าน เขียน ฝึกฝน จนผู้เรียนเกิดความชำนาญ จนเกิดทักษะ สาม อาร์ และในกระบวนการเรียนรู้ ฝึกฝน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะ สี่ ซี คือ ทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำผู้ตาม ตลอดทั้งทักษะ แปด ซี คือมีความเมตตากรุณา มีคุณธรรม และมีระเบียบวินัยตามมาด้วย ซึ่งถือว่าเป็นทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านซาดมงคลวิทยา ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนทุกคน ผลงานและความสำเร็จ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นว่า ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ของโรงเรียนบ้านซาดมงคลวิทยา ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลและสร้างชื่อเสียงที่เป็นประจักษ์ดังนี้ รางวัลชมเชย การแต่งคำประพันธ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลอนสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กาบยานี สิบเอ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ